รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
สวัสดีครับ คุยยกบ้านสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะเราได้พาไปดูการเสริมดวงชะตากันแล้วนะครับละเอียดมากรับรองว่าปีนี้เป็นปีเฮงๆของคุณผู้ชมแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะลาไปเลยแล้วกัน
นี่ ถูก ไม่ใช่เดี๋ยวสิ
อะไรอ่ะ
สัปดาห์นี้มีเรื่องของดวง
เอาเหรอ
อ้าวใครจะรวยใครจะดังใครจะปังใครจะเฮงใครจะรับทรัพย์ก้อนโตบอกหมด
เฮ้ยเฮ้ยขออีกรอบเมื่อกี้ชอบ
ใครจะรวยใครจะดังใครจะปังใครจะเฮงใครจะรับทรัพย์ก้อนโตบอกหมด
ขออีกรอบนะ
ใครจะรวยใครจะโอ้ยเดี๋ยวสิพอแล้วเออ บอกหมดเลยเพราะว่าพี่หมอขวัญน่ะเขาจะมาบอกยิบเลยอ้าวเราจะอยู่ในข่ายได้รับทรัพย์ก้อนโตหรือเปล่า
เออเหรอ อุ้ย เอ่อดูโหงวเฮ้งได้ไหม
โอ้โหสบายมากบอกได้เลยจะเสริมจะเติมจะแต่งตรงไหนได้หมด
ดวงแบบว่าทั้งปีจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวบอกให้หมด
เฮ้ยแล้วโชคลาภอ่ะ
อืม โอ้โหโชคลาภนี่นะขอบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นไอเทมลับนี้ขึ้นมาที่หน้าจอเมื่อไหร่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ่ายภาพเซลฟี่มาเลยนะคะที่หน้าจอแล้วก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็จะได้ลุ้นรับรางวัลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแบ่งรางวัลให้คุณผู้ชมบ้างคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้ความเฮงอ่ะให้ไปเต็มที่เลย
เอาเหรองั้นงั้นก็งั้นขอกินมะม่วงก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเรานี่เออตะกละตะกละ
<laughs> ยอมรับ
โอ้ยนี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปคุยกับพี่หมอขวัญเลยจ้า
อ๋อจะกินมะม่วงต้องคุยกับหมอขวัญก่อนเนาะ
ก็กินมะม่วงด้วยคุยไปด้วยไงคุยไปกินไปได้อรรถรส
อ๋อก็คือ ถ้าหากว่าคุยกับหมอขวัญได้กินมะม่วงด้วย
อืม ใช่ โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
หมอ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 
สวัสดีครับสวัสดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมอดีครับหมอดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
หมอว่ามาเลยนะว่า ดวงชะตาปีนี้คนเกิดปีนั้นปีนี้เดือนนู้นเดือนนั้น
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อะไร
ให้ความสนใจกับพี่ขวัญสักนิดนึง <laughs> ว่าแบบว่าจุดเริ่มต้นของพี่ขวัญเนี่ยไปมายังไงถึงได้กลายมาเป็นเนี่ยหมอขวัญแม่นเวอร์เ
อ๋อ
นี
ออ
โอเค่โอเคโอเคเออยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
พี่ขวัญเนี่ยเติบโตจากเด็กช่างเลย
อืม
เรียนเรียนช่างกลเลยการเรียนช่างกลได้ข้อดีคือได้เขียนแบบ
อื
เออมันต้องต้องจบเขียนแบบในในสายช่างกลอยู่แล้วไอ้เขียนแบบอันเนี้ยนำพามือมาซึ่งสู่ฮวงจุ้ยเพราะฮวงจุ้ยต้องดูแปลนเป็นนะ
ม โอ้
ก็อ๋อ
การเป็นซินแสฮวงจุ้ยเนี่ยต้องวางแบบได้พี่ขวัญเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้ทั้งหลังสร้างออฟฟิศได้หมด
โอ้ แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นตอนไหนที่ว่าไปเขียนอะไรให้ใครดูแล้วเกิดความแม่นแล้วกลายเป็นแม่นเวอร์อ่ะ
เออเออเออ
เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการตอนเด็กๆชอบนั่งสมาธิเล่นๆก่อน
เออ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วก็เลยไปเรียนที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี
อืม ลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญ
ศิษย์หลวงพ่อจรัญเลยมันต้องมีการกำหนดจิตของหลวงพ่อจรัญจะเป็นยุบหนอพองหนอเ
อืม
ครับ
ป็นการกำหนดจิตไว้ที่ลิ้นปี่เป็นการที่ค่อยๆผ่อนลมหายใจก็พี่ขวัญเรียนตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โอ้โห
เด็กๆเลยยังเป็น้ไปนั่งอยู่คนอื่นเขาไปเที่ยวกัน
โอ
ครับ
ผับมาพี่ขวัญไม่ค่อยชอบเที่ยวสมัยนั้นนั่งสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พอเริ่มมาดูดวงเนี่ยก็ศึกษากับชื่อป้าสุรีก็ศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์
ตั้งแต่เด็ก อืม
ครับ
ปีสี่หกนะสองห้าสี่หกถึงได้เริ่มดูดวง
ค่ะ
เออ
ส่วนในเรื่องของฮวงจุ้ยเรียนกับอาจารย์เล้งที่มาจากสัวเถามาจากประเทศจีนพอมายุคนี้นะก็เลยเพิ่มพลังขึ้นมาเรื่องของการพาไหว้เรื่องของมูเตลูต่างๆ
อืมเออ
อืม
เออ
พาน้องๆดาราน้องนักแสดงเนี่ยไหว้หรือเป็นเรื่องของการดีไซน์
ค่ะ
ครับ
วอลเปเปอร์ขึ้นมา
อืม
เออเดี๋ยวนี้มีอะไรนะเขาบอกอะไรหน้าจอมือถือ
เอ๊ะ เอ๊ะของนี้ต้องอวดต้องอวดอ่ะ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 
เออนี่อ๋อนี่
นะนั่น
อันนี้พี่ขวัญออกแบบเองเหรอคะ
ออกแบบเองเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะจะโชว์จะโชว์
ที่สำคัญเนี่ยคือพี่ขวัญเนี่ยมอบให้คนไทยคือสามารถโหลดได้ที่ไอจี
ไปโหลดได้เลย
ของพี่ขวัญเลยครับ ไอ จี หมอขวัญแม่นเวอร์เลยครับ
ที่เพจก็ได้เนาะ
ที่เพจก็ได้ครับความหมายของมันคือหมุนเงินให้ทุกวัน
โอ้ด
อื้อหื
หมุนเงินทุก
ี
อ
วันเข้ามาเพราะว่าเห็นคอมเมนต์ของลูกศิษย์ที่เขาไลน์เข้ามาหรือแฟนคลับบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนวอลเปเปอร์ไปเนี่ยเงินทองเข้ามาจากขายของไม่ได้ขายของได้
อื ม
เออ
ไปเดินมอเตอร์โชว์เงี้ยคนเอามาโชว์ว่าเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมีวอลเปเปอร์ด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกชื่นใจว่าเขา
อืม
แล้วทำไมเราไม่โชว์พริตตี้ของเราให้ดู
ค่ะ เอ้ยใช่ นี่เราบอกว่านี่เราเสริมความเฮงตั้งแต่ต้นปีเลยตั้งแต่
ใช
เออ
วอลเปเป่อร์แต่ที่เราบอกคุณผู้ชมไว้ว่าปีไหนคนเกิดปีไหนจะเป็นยังไงในปีนี้เนี่ยเรื่องต้องยาวละเราต้องไปหาที่นั่งนิด
อืม
ไป
นึง
เอาสิ
อ่
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
เอาสิไปสิไปสิมะม่วงอยู่ไหนมะม่วง
า มีนักกษัตริย์ไหนปีนี้ที่ดีมากๆไหมคะพี่ขวัญ
ดีมากๆนะครับ
จะเจอเนื้อคู่ไหมปีละกา
เนื้อคู่ไหมเหรอแนะนำว่าคนเกิดปีละกาให้ไปไหว้
ช่วงนี้ไปพบกับโครงการดีๆในการสร้างงานสร้างอาชีพกับธนาคารออมสินกันค่ะ
ธนาคารออมสินได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงได้ออกโครงการสร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งโครงการสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสินเป็นการพัฒนาชุมชน โดยธนาคารออมสินได้ให้การสนับสนุนให้เกิดโครงการอบรมต่างๆ ให้กับนักเรียน นิสิตนักศึกษาประชาชน ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมได้นำความรู้จากการอบรมไปพัฒนาชุมชนครับและตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวิสาหกิจชุมชนหมากพร้าวตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพัฒนาโดยน้องๆทีม Fantastic Coconut Oil จากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงที่ผ่านการอบรมจากโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นครับ การเริ่มต้นทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ในชุมชนสมาชิกส่วนใหญ่ก็กรีดยางนะคะ แล้วก็ราคายางตกต่ำมะพร้าวในชุมชนมีกันทุกบ้าน ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าว
ครับ ครับ
โดยที่จะได้มีรายได้มาเสริมจากอาชีพหลักก็คือกรีดยางอะค่ะ
อ๋อ เจอปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ปัญหาแรกเลยก็คือเราไม่มีสถานที่ผลิตที่ได้มาตรฐาน กระบวนการผลิตก็ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
เพราะเราสกัดเย็นแบบภูมิปัญญาแบบบ้านๆ โดยไม่มีบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน
ครับ แล้วจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้เปลี่ยนแปลงมาได้ยังไงครับ
มีโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ
ครับ
ให้นักศึกษาเข้ามาช่วยพัฒนามาตรฐานการผลิต
ครับ
กระบวนการผลิต บรรจุภัณฑ์
ครับ
ช่องทางการจัดจำหน่ายวางแผนธุรกิจคือทุกช่องทางเลยค่ะน้องๆก็ให้เข้ามาช่วย
โอ้โห อยากให้พี่เจี๊ยบบอกช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ติดต่อได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด และเพจน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกค่ะ
ธนาคารออมสินยังได้เข้ามาช่วยเหลือในด้านเงินทุนหมุนเวียนเป็นการสร้างรากฐานให้แข็งแรงและยังได้ช่วยขยายช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนอีกด้วยครับโครงการสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสินมุ่งเน้นให้ประชาชนในทุกกลุ่มมีอาชีพมีรายได้สามารถเลี้ยงดูตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนอันเป็นการสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงให้กับประเทศและเป็นการแสดงจุดยืนในบทบาทการเป็นธนาคารเพื่อสังคมของธนาคารออมสินอย่างแท้จริงนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม